บรรยากาศเช้าๆ ตื่นขึ้นมา วันนี้ มื้อนี้เป็นมื้อ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ ดูภาพสวยๆ ถ่ายรูปบนบ้าน ฝนตกไปแล้วเมื่อคืน บนบ้าน วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ จะเงียบนิดหนึ่ง ช่วงล็อกดาวน์ อากาศ นี่แหละค่ะ ภาพสวยๆ กันนะคะ หนาว โอ้ ฝนตก วันอาทิตย์ก็จะเป็นวันที่ทุกคนหยุดงาน ตื่นสาย ถ่ายภาพบนหน้าต่าง <laughs> เออ นะ อากาศหนาวค่ะ ฝนตกค่ะ พี่น้อง ฝนตกจากข้างนอก อากาศไม่ค่อยดีวันนี้ค่ะ ก็จ้ะ ฝนตกข้างนอกจ้ะ ดูค่ะ โอ้ อากาศหนาวค่ะ ฝนตกเบิดมื้อเลย ตื่นขึ้นมามื้อนี้ แอปเปิลหล่นหมดละ อยู่ข้างนอกค่ะ อากาศไม่ค่อยดีค่ะ ตื่นขึ้นมาวันนี้อากาศ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ช่วงล็อกดาวน์ค่ะ นี่แหละค่ะ น่าเบื่ออากาศค่ะ ไปไหนไม่ได้ค่ะ ถ้าออกข้างนอกก็หนาว อยู่ในบ้านก็อุ่นครับ เพราะว่าเปิดเครื่องทำ อยู่ในบ้านจะต้องมีนะคะ เครื่องทำความร้อนค่ะ ตากผ้าก็ได้ เครื่องทำความร้อน เออ เบิ่งแอปเปิลหล่นค่ะ แอปเปิลอยู่สวนบ่ได้ออกไปเก็บ ร่วงหมดเลย ฟังเสียงฝนไปก่อนนะคะเพื่อนๆ <laughs> ยินบ่ค่ะ ฝนตกค่ะ ฝนตกที่หน้าต่าง น้ำเต็มกระถางเลย ข้างนอก พืชผลต้นไม้ก็ใบร่วงหมดแล้ว ฤดูใบไม้ผลินะคะ ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ฟังเสียงฝนไปก่อนนะคะ ค่ะ ออกไปข้างนอกก็ยากค่ะ ฝนตกอากาศเย็นหนาวค่ะ อากาศ นั่งอยู่ในบ้านจิบกาแฟนะคะ ร้อนๆ เพิ่งตื่นนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ 8 โมงเช้า 8 โมงจะครึ่งนะคะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศค่ะ โอ้ ลงมาเลยค่ะฝน ดูสิ เสียงฝนค่ะ มาฟังเสียงฝนกัน ทั้งลมทั้งฝนนะคะ ข้างนอก เม็ดใหญ่เลยค่ะ ไปหาเห็ดไม่ได้วันนี้ เริ่มหนาวอากาศเริ่มเย็นแล้ว ฟังเสียงฝนไปก่อนนะคะเพื่อนๆ 8 โมงจะครึ่งค่ะ 8 โมงเช้าเพิ่งตื่น เอาเสียงฝนมาฝากกันกับบรรยากาศหลังสวน อันนี้วันอาทิตย์ก็จะเงียบเงียบหน่อยนะคะ วันอาทิตย์ก็จะเงียบเงียบหน่อยค่ะ ฟังเสียงฝนกันไปนะคะ <laughs> น้ำเต็มตุ่มแล้วข้างนอก ใบไม้ก็ไม่มีแล้วค่ะ ต้นไม้ร่วงค่ะ ใบไม้ร่วง มันเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ อะไรก็จะร่วงหมดเลย แอปเปิล แอปเปิลหลังสวนปีนี้ไม่ได้ไปเก็บนะคะ อร่อยมากค่ะจะบอก ค่ะ ฝนค่ะ ฝนกระทบหน้าต่าง นี่แหละค่ะ ช่วงโควิดค่ะ กักตัวค่ะ เพื่อนๆ จ้า บรรยากาศ นอนค่ะ ช่วงล็อกดาวน์ทางนี้นะคะ ก็จะอยู่ในบ้านกันนะคะ เขาก็ พวกร้านอาหาร ร้านกาแฟ ถ้าเป็นร้านอาหารที่นั่งกินนี่นะคะ เขาก็จะปิดค่ะเพื่อนๆ แล้วเขาก็จะให้ปิดนะคะ เพราะว่าเขาจะให้อยู่ในบ้านนะคะ แต่ซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ก็จะเปิดนะคะ แต่จะเป็นพวกร้านอาหาร เป็นพวกร้านที่นั่งกินนะ อาหาร คนก็จะไปเดินหมาก็มีค่ะ โอ้ ฝนตกนะ กับวันอาทิตย์นะคะ ฝนตกจากข้างนอก อากาศไม่ค่อยดีวันนี้ค่ะ ก็จ้ะ ฝนตกข้างนอกจ้ะ ดูค่ะ โอ้ อากาศหนาวค่ะ ฝนตกเบิดมื้อเลย ตื่นขึ้นมามื้อนี้ แอปเปิลหล่นหมดแล้ว อยู่ข้างนอกค่ะ อากาศไม่ค่อยดีค่ะ ตื่นขึ้นมาวันนี้อากาศ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ช่วงล็อกดาวน์ค่ะ นี่แหละค่ะ น่าเบื่ออากาศค่ะ ไปไหนไม่ได้ค่ะ ถ้าออกข้างนอกก็หนาว อยู่ในบ้านก็อุ่นครับ เพราะว่าเปิดเครื่องทำ อยู่ในบ้านจะต้องมีนะคะ เครื่องทำความร้อนค่ะ ตากผ้าก็ได้ เครื่องทำความร้อน เบิ่งแอปเปิลหล่นค่ะ แอปเปิลอยู่สวนบ่ได้ออกไปเก็บ ร่วงหมดเลย ฟังเสียงฝนไปก่อนนะคะเพื่อนๆ <laughs> ได้ยินบ่ค่ะ ฝนตกค่ะ ฝนตกที่หน้าต่าง น้ำเต็มกระถางเลย ข้างนอก พืชผลต้นไม้ก็ใบร่วงหมดแล้ว ฤดูใบไม้ผลินะคะ ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ฟังเสียงฝนไปก่อนนะคะ ค่ะ ออกไปข้างนอกก็ยากค่ะ ฝนตกอากาศเย็นหนาวค่ะ อากาศ นั่งอยู่ในบ้านจิบกาแฟนะคะ ร้อนๆ เพิ่งตื่นนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ 8 โมงเช้า 8 โมงจะครึ่งนะคะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศค่ะ โอ้ ลงมาเลยค่ะฝน ดูสิ เสียงฝนค่ะ มาฟังเสียงฝนกัน ทั้งลมทั้งฝนนะคะ ข้างนอก เม็ดใหญ่เลยค่ะ ไปหาเห็ดไม่ได้วันนี้ เริ่มหนาว อากาศเริ่มเย็นแล้ว ฟังเสียงฝนไปก่อนนะคะเพื่อนๆ 8 โมงจะครึ่งค่ะ 8 โมงเช้า เพิ่งตื่น เอาเสียงฝนมาฝากกันกับบรรยากาศหลังสวน อันนี้วันอาทิตย์ก็จะเงียบเงียบหน่อยนะคะ วันอาทิตย์ก็จะเงียบเงียบหน่อยค่ะ ฟังเสียงฝนกันไปนะคะ <laughs> น้ำเต็มตุ่มแล้วข้างนอก ใบไม้ก็ไม่มีแล้วค่ะ ต้นไม้ร่วงค่ะ ใบไม้ร่วง มันเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ อะไรก็จะร่วงหมดเลย แอปเปิล แอปเปิลหลังสวนปีนี้ไม่ได้ไปเก็บนะคะ อร่อยมากค่ะจะบอก ค่ะ ฝนค่ะ ฝนกระทบหน้าต่าง นี่แหละค่ะ ช่วงโควิดค่ะ กักตัวค่ะเพื่อนๆ จ้า บรรยากาศ นอนค่ะ ช่วงล็อกดาวน์ทางนี้นะคะ ก็จะอยู่ในบ้านกันนะคะ เขาก็ พวกร้านอาหาร ร้านกาแฟ ถ้าเป็นร้านอาหารที่นั่งกินนี่นะคะ เขาก็จะปิดค่ะเพื่อนๆ แล้วเขาก็จะให้ปิดนะคะ เพราะว่าเขาจะให้อยู่ในบ้านนะคะ แต่ซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ก็จะเปิดนะคะ แต่จะเป็นพวกร้านอาหาร เป็นพวกร้านที่นั่งกินนะ อาหาร คนก็จะไปเดินหมาก็มีค่ะ โอ้ ฝนตกนะ กับวันอาทิตย์นะคะ